โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่กัน โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก จะมาสอนวิธีการหาเซิร์ฟเข้าเกม Roblox นะครับ ไม่ว่าจะเป็น map ต่างๆของ Roblox ว่าหาเซิร์ฟยังไงให้แบบคนน้อยๆนะผมว่าเราอยากสมมติเราอยากเล่นกับเพื่อนแต่ว่าเนี่ยเซิร์ฟมันเต็มเงี้ยเราหาเซิร์ฟยังไง อันดับแรกเลยก็เข้ามาที่ลิงก์นี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้เข้ากันนะผมก็คือลิงก์นี้จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ เข้ามาตามลิงก์นี้ปุ๊บแล้วเรากดโหลดนะอันนี้คือผมโหลดอยู่นะ คือมันจะมีให้โหลดตรงนี้แหละ เรากดเดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่า ขอเอาใหม่ก่อนนะ ลบก่อนขออนุญาตลบก่อนนะนี่ครับเพิ่มในโคมนี่ปึ๊บ คลิกเพิ่มส่วนขยายปั๊บ ดูเสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่งนะผม รอการดาวน์โหลดนี่ พอโหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเข้ามาตรงเว็บของ Roblox สังเกตดูดีนะครับผมว่าหน้าตา Roblox เราจะเปลี่ยนไปนะผมสำหรับหน้าเว็บในการเลือกเข้าเกมนะ ดูนะมันก็จะเปลี่ยนไป มันถามว่ามันช่วยอะไรก็มันจะช่วยในการหาเซิร์ฟก็คือนี่มันพิมพ์ได้เลยปุ๊บ ปั๊บ อันนี้เซิร์ฟแบบคนเยอะมากเพราะเกมเนี้ยเอาอย่างยกตัวอย่างในเกมยก ตัวอย่างเกม Dungeon Quest เนี่ยคนเซิร์ฟแบบถ้าเราอยากเล่นกับเพื่อนเนี่ยเซิร์ฟมันแน่นแบบแทบทุกเซิร์ฟเลยกว่าจะมานั่งหา เราต้องเพิ่มส่วนขยายนะผมในช่วยในการหาเนาะ ดูนะ ปึ๊บ ดู คือแบบ นี่เซิร์ฟมาเซิร์ฟสุดท้ายเลยเดือนี่ดูคนเดียว เข้าไปดู คือมันดีมากคือมันจะช่วยหาเซิร์ฟแล้วแบบว่าเกมเนี่ยเราอยากเล่นกับเพื่อนแบบสัก10 คนเนี่ย แล้วเซิร์ฟไม่ว่างเลยถ้าแบบไปหาเราแบบไปกดสุ่มเซิร์ฟเนี่ยบางทีอาจจะไม่เจอเลยเซิร์ฟว่างๆแนะนำเลยนะสำหรับอันนี้ คือดีมากแล้วดูเดี๋ยวเข้ามาให้ดูครับผม เข้าเซิร์ฟให้ดู รอโหลดแป๊บหนึ่ง แป๊บ loading loading ไม่เข้าให้ไม่เฮ้ย มาละ โอเคดูครับผม ดูครับผมดูตรงโชว์ ไม่มี player อยู่เลยเหมือนเปิดเซิร์ฟ VIP เล่นเองเลยนะดู คือมันดีมากนะก็เคยเอามาบอกต่อถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็ไปโหลดเอานะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย